師匠、俺を導いてください。
ในโลกแฟนตาซีมีหลากหลายเผ่าพันธุ์ที่นอกเหนือจากเผ่ามนุษย์ มีทั้งสายพันธุ์ที่คล้ายสัตว์ หรือคนที่หูยาว จะเรียกว่าเอลฟ์นะครับนี่ทุกคนรู้ดี ซึ่งแน่นอนครับผม เรื่องที่เราจะพูดก็คือเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนั่นแหละครับ เราจะเห็นกันส่วนใหญ่จะมีเผ่ามนุษย์ เผ่าสัตว์และเผ่าเอลฟ์ที่เห็นกันบ่อย วันนี้ผมเลยจะมาพูดรวมเผ่าพันธุ์ทั้งหมดในเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ นับเท่าที่เปิดเผยมานะครับแน่นอนว่าต้องมีเผ่าพันธุ์ของออสเตดทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมครับว่าคือเผ่าพันธุ์อะไร และที่สำคัญข้อมูลนี้ผมได้มาจากเพจเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ of the Balance พี่คนนี้เขาทำคอนเทนต์ดีๆไว้เพียบเลยครับ ตามไปดูกันได้เลย เริ่มที่เผ่าพันธุ์แรกครับ เผ่ามนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่โดดเด่นที่สุดในโลก เผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีร่างกายค่อนข้างจะอ่อนแอ มีอายุขัยที่สั้น แต่จะมีสติปัญญาที่สูง สิ่งต่างๆ ส่วนใหญ่ในโลกนี้จึงเป็นผลงานของเผ่ามนุษย์ และพวกเขามีอารยธรรมที่พัฒนามากที่สุดเมื่อเทียบกับเผ่าพันธุ์อื่นๆ เพราะความที่มีอายุขัยที่สั้นของเผ่ามนุษย์นั่นแหละครับ จึงทำให้พวกเขาใช้เวลาในแต่ละวันอย่างคุ้มค่าทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ ซึ่งแตกต่างจากเผ่าพันธุ์อื่นที่มีอายุขัยที่ยาวกว่า จึงใช้ชีวิตแบบเลื่อยเปื่อย อารยธรรมของพวกเขาจึงไม่ค่อยก้าวหน้าเหมือนกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อยู่อาศัยนะครับเผ่าพันธุ์มนุษย์ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในทวีปกลาง ทวีปเบกาลิต ทวีปมิลิต แล้วคนที่อาศัยอยู่ในทวีปกลางและมิลิตจะพูดภาษามนุษย์ด้วยสำเนียงที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อย ในขณะที่คนที่อยู่ทวีปเบกาลิตจะพูดภาษาเทพยุทธ อายุขัยของมนุษย์ก็จะประมาณราวๆเจ็ดสิบ ปีขึ้นไปครับ ต่อมานะครับเผ่าพันธุ์มังกร เป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเผ่าพันธุ์ทั้งหมด พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์จากโลกมังกรดราก้อนเวิลด์และเป็นเผ่าพันธุ์แรกที่สามารถใช้จิตต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลักษณะของเผ่าพันธุ์มังกร เป็นมนุษย์ที่มีเกล็ดปกคลุมร่างกาย มีปีกและมีดวงตาสีทอง นอกจากนี้พวกเขายังมีกรงเล็บและเขี้ยวอันแหลมคม ซึ่งใช้สำหรับในการต่อสู้ และที่สำคัญเลยครับ พวกเขามีพละกำลังมหาศาล แต่ก่อนนะครับเผ่าพันธุ์มังกรเป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับในยุคปัจจุบันนะครับ ในอดีตโลกของมังกรอ่ะพวกเขาอ่อนแอมากและพากันไปซ่อนตามหุบเขา เพื่อไม่ให้ monster อย่างเช่นมังกรแดงอ่ะจับกิน เป็นเผ่าพันธุ์ที่แบบว่าต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆเรื่อยมา จนต่อมาพระเจ้ามังกรหรือเทพมังกรรุ่นแรก พ่อของออสเตนั่นแหละครับได้ปรากฏตัวขึ้น เทพมังกรได้แสดงความสามารถที่หลับไหลอยู่ในตัวของเผ่ามังกรทุกคน นั่นคือจิตต่อสู้มังกร ด้วยเหตุนี้แหละครับ จึงทำให้เผ่ามังกรแข็งแกร่งขึ้น และเอาชนะพวก monster มังกรได้ และกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่สูงสุดของโลกมังกร ส่วนเผ่าพันธุ์มังกรจะมีอายุขัยได้มากกว่า หมื่น ปีนะครับ ดังนั้นพวกเขาจึงมีลูกแค่ทุกๆหลายพันปีเท่านั้น ไม่งั้นนี่ลูกท่วมบ้านแน่ๆ หลังจากที่เทพมังกรได้พาพวกข้าขุนพลมังกรไปถล่มโลกต่างๆ และโลกมังกรก็ได้ล่มสลายลงจากการตายของเทพมังกรครับ อันนี้มีเหตุผลนะครับ แต่ยังไม่พูดดีกว่า พวกเผ่ามังกรส่วนใหญ่ก็ได้ตายไปพร้อมกันในโลกมังกรที่ล่มสลาย แต่ก็มีสมาชิกเผ่ามังกรที่เหลือรอดจำนวนมาก ที่หลบหนีไปยังโลกมนุษย์ได้สำเร็จ แต่ถูกเผ่าพันธุ์อื่นฆ่าเพื่อเป็นการแก้แค้นที่เทพมังกรได้ทำลายโลกของพวกเขานั่นเองครับ เป็นผลทำให้สมาชิกของเผ่ามังกรมีจำนวนที่เหลือน้อยมาก ที่ยังคงเหลือในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีไม่กี่คนเท่านั้น และพวกเผ่ามังกรที่มีอัญมณีของเทพเจ้า พวกเขาจะสามารถใช้วิชากลับชาติมาเกิดได้ โดยออสเตดกับเพอร์กิอุสก็ใช้วิชานี้กลับชาติมาเกิดในยุคปัจจุบัน ลาปาสก็เช่นกันครับ แต่เกิดข้อผิดพลาดจึงทำให้วิญญาณของเขาถูกแยกออกเป็นสองตัวตน และเกิดใหม่เป็นเทพทักษะกับเทพปีศาจ เผ่าพันธุ์ที่สามนะครับ เผ่าปีศาจครับ เผ่านี้อาจจะมีหลายหมู่บ้านหลายเชื้อชาติด้วย เป็นเผ่าพันธุ์ที่เคยอาศัยอยู่ในโลกนภา แต่หลังจากที่เทพปีศาจรุ่นแรกได้ตายลง โลกปีศาจก็ได้ล่มสลายลงในช่วงท้ายของยุคโลกหกด้าน เมื่อประมาณ สองหมื่น ถึง หนึ่งหมื่น ปีก่อนครับ พวกเผ่าปีศาจที่รอดชีวิตก็พากันอพยพมายังโลกมนุษย์ เผ่าพันธุ์ดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ในโลกปีศาจ โดยเผ่าพันธุ์ที่หลากหลายนี้แหละครับในจำนวนนั้นมีพวกที่ไม่มีเส้นเสียงอยู่ด้วยเลยพูดไม่ได้ เผ่าปีศาจเป็นเผ่าที่ขึ้นชื่อเรื่องการควบคุมพลังเวท และมีเวทมนต์แปลกๆ และอันตรายมากมาย โดยปัจจุบันนะครับ การจำแนกเผ่าปีศาจก็มีความเฉพาะเจาะจงที่น้อยลง ชื่อของเผ่าปีศาจจึงเป็นชื่อที่ใช้เรียกเผ่าพันธุ์ที่เข้าข้างจักรพรรดิโลกปีศาจคิสซิลิกาและเทพปีศาจลาปาสด้วยเหตุนี้แหละครับ จึงทำให้เผ่าสัตว์ป่าบางชนิดนะครับถูกจัดประเภทเป็นเผ่าปีศาจเช่นกัน แค่บางชนิดนะครับย้ำเลย ซึ่งเผ่าปีศาจที่มีอำนาจมากเป็นพิเศษในหมู่เผ่าปีศาจทั้งหมดก็จะกลายเป็นผู้ปกครองของภูมิภาคหนึ่งในทวีปปีศาจ ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามราชินีปีศาจหรือจอมมาร และผู้ที่ยืนอยู่เหนือกว่าพวกจอมมารทั้งหมดก็คือจักรพรรดินีโลกปีศาจคิสซิลิกาคิสซิลิในอดีตนะครับ ตอนนี้เป็นแค่เด็กแล้ว แต่ก็ยังมีคนที่เหนือกว่าจักรพรรดิโลกปีศาจอยู่นะครับ นั่นก็คือเทพปีศาจ โดยตำแหน่งเทพปีศาจจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากตำแหน่งของพวกจอมมารกับจักรพรรดิปีศาจที่มีหลายคนก็ได้ครับต่อมานะครับ จะถือว่าเป็นเผ่าปีศาจเช่นกัน แต่เรียกว่าเผ่ามิเกิร์ตอ่าก็คือเผ่าของล็อกซี่นั่นแหละครับ เผ่ามิเกิร์ตเป็นเผ่าปีศาจจากภูมิภาคบีโกย่าของทวีปปีศาจ และเป็นหนึ่งในเผ่าปีศาจที่มีลักษณะคล้ายกับเผ่ามนุษย์มากที่สุด พวกเขาจะมีผมและตาเป็นสีฟ้า และมีลำตัวที่เล็กครับ รูปร่างของพวกเขาจะคล้ายกับเด็กอยู่เสมอ ซึ่งพวกเขาก็มีอายุขัยประมาณ สองร้อย ปีครับ โดยการเติบโตทางกายภาพของพวกเขาจะหยุดลงเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น และจะสามารถเติบโตได้อีกครั้งเมื่ออายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ถึงแม้อายุจะมากแล้วแต่ร่างกายจะคงสภาพเป็นเด็กจนกว่าจะอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนี่แหละครับ ถือเป็นโลลี่ถูกกฎหมายเลย พวกเขามีความสามารถพิเศษคือพวกเขาสามารถใช้โทรจิตสื่อสารกันได้ พวกเผ่ามีเกิร์ตจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายของทวีปปีศาจ และใช้เปลือกของ monster เหมือนเต่าเต่ายักษ์อะครับ สร้างเป็นหลังคาบ้านของพวกเขา คนที่เป็นเผ่าพันธุ์แท้ก็จะมีล็อกมิเกเดีย หัวหน้าเผ่า แล้วก็ลอยมิเกเดีย พ่อของล็อกซี่ โลคาลี่มิเกเดีย แม่ของล็อกซี่ แล้วก็ล็อกซี่มิเกเดีย ลูกผสมก็จะมีลาล่านะครับ แล้วก็ลินลี่นั่นเอง ต่อไปนะครับเป็นเผ่าสเปิร์ตครับ อ่า เป็นเผ่าของลุงเจิดนั่นแหละครับ เผ่าสเปิร์ตเป็นเผ่าพันธุ์ของนักรบโด่งดังจากทวีปปีศาจ อันเนื่องมาจากเรื่องราวการอาละวาดอย่างน่าสะพรึงกลัวของพวกเขาในช่วงสงครามลาปาส สี่ร้อย กว่าปีก่อนนั่นแหละครับ พวกเขาจะมีที่น่าหวาดกลัวจากทุกเชื้อชาติและหลายเผ่าพันธุ์ โดยลักษณะเด่นของเผ่าสเปิร์ตก็คือมีผมสีเขียวมรกตและมีอัญมณีสีแดง วงรีฝังอยู่กลางหน้าผากครับก็ที่เราเห็นบ่อยๆอย่างเช่นดือเจิดนั่นแหละครับพวกเขาจะเกิดมาพร้อมกับหางและเมื่อเผ่าสเปิร์ได้โตเป็นผู้ใหญ่หางนี้จะแข็งตัวและหลุดออกมากลายเป็นหอกถือว่าเป็นอาวุธคู่กายคู่ชีวิตของพวกเขาเลยเผ่าสเปิร์เคยเป็นเผ่าพันธุ์นักรบที่ทรงเกียรติแต่พวกเขาก็ถูกเทพปีศาจลาปาสหลอกโดยลาปาสได้สร้างและมอบอาวุธที่ชื่อว่าหอกปีศาจให้กับเผ่าสเปิร์ใช้แทนหอกตามธรรมชาติของเผ่าสเปิร์โดยหอกปีศาจเล่มนี้ได้อาบเลือดมากเท่าไหร่ตัวหอกก็เริ่มกัดกินจิตใจของผู้ใช้ดำมืดลงไปเรื่อยๆยิ่งจิตใจถูกกัดกินมากขึ้นเรื่อยๆก็จะยิ่งบ้าคลั่งโดยจะโจมตีและฆ่าแบบไม่เลือกหน้าเลยครับรวมถึงพวกพ้องด้วยซึ่งตัวหอกปีศาจก็ทำหน้าที่เป็นตัวถ่ายทอดหรือถ่ายโอนคำสาปแห่งความกลัวและความเกลียดชังของลาปาไปที่เผ่าสเปิร์แทนโดยใช้ผมสีเขียวเป็นปัจจัยในการย้ายคำสาปอัญมณีสีแดงที่หน้าผากของเผ่าสเปิร์ถูกจัดเป็นดวงตาที่สามของพวกเขามีความสามารถคล้ายกับเนตรมองพลังเวทนี่ที่กิแลนใช้นั่นแหละครับเผ่าสเปิร์เป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่มีอายุขัยยืนที่สุดในเรื่องนี้อายุขัยของพวกเขาน่าจะประมาณ หนึ่งพัน ปีขึ้นไปซึ่งพวกเขาก็ยังดูแข็งแรงนะครับถึงจะอายุห้าร้อยปีแล้วก็ตามในปัจจุบันนี้พวกเผ่าสเปิร์กลุ่มสุดท้ายก็อาศัยอยู่ในป่าของอาณาจักรบีเฮลิวซึ่งเผ่าสเปิร์กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รู้จักในชื่อ The Forest People โดยหมู่บ้านในท้องถิ่นโดยวัฒนธรรมของเผ่าสเปิร์จะมีความคล้ายกับเผ่ามิเกิดนั่นแหละครับต่อมานะครับเผ่าปีศาจอมตะหรือจอมมารอมตะอย่างเช่นบาดิกาดีนั่นแหละครับเผ่าปีศาจอมตะเป็นเผ่าที่สืบสายเลือดจากพระเจ้าปีศาจอันนี้ไม่แน่ใจนะครับและน่าจะเป็นเผ่าหลักของเผ่าปีศาจและความเป็นอมตะของพวกเขาตามชื่อเผ่าเลยครับที่ทำให้พวกเขาสามารถฟื้นฟูบาดแผลหรืองอกอวัยวะใหม่ได้หลังจากที่ร่างกายถูกทำลายคือไม่ว่าจะถูกโจมตีจนร่างกายเละขนาดไหนร่างกายของพวกเขาก็ยังสามารถกลับมารวมกันฟื้นฟูจนกลับมาเป็นปกติได้แต่ระยะเวลาในการฟื้นฟูก็ขึ้นอยู่กับความเสียหายที่ได้รับด้วยนะครับและช่วงที่พวกเขากำลังฟื้นฟูอยู่ร่างกายพวกเขาจะหดตัวเล็กลงชั่วคราวเท่านั้นแล้วก็จะกลับมาใหม่เท่าเดิมอีกครั้งหลังจากที่อวัยวะชิ้นเนื้อต่างๆนะถูกประกอบกลับคืนมาแล้วพวกเผ่าปีศาจอมตะก็ยังสามารถฟื้นคืนชีพตัวเองได้หลังจากที่ร่างกายของตัวเองถูกกำจัดจนหมดสิ้นแล้วแม้กระบวนการนี้อาจจะใช้เวลานานหลายปีเลยปัจจุบันก็มีแค่เผ่ามังกรเท่านั้นแหละครับที่รู้วิธีฆ่าเผ่าปีศาจอมตะให้ตายอย่างถาวรได้พวกเผ่าปีศาจอมตะที่เป็นเผ่าแท้จะมีอายุขัยเป็นอนันต์ไม่มีวันตายส่วนเผ่าปีศาจอมตะที่เป็นลูกผสมจะมีอายุขัยประมาณ หนึ่งพัน ปีถึง หมื่น ปีนะครับแต่ความเป็นอมตะของคิซิลิก้าจะแตกต่างจากเผ่าปีศาจอมตะคนอื่นเพราะถ้าเธอถูกฆ่าตายเธอก็จะตายจริงๆไม่มีการฟื้นฟูร่างกายเหมือนกับเผ่าปีศาจอมตะคนอื่นๆแต่ของคิซิลิก้าจะอยู่ในลักษณะการกลับมาเกิดใหม่ในอีกหลายร้อยหลายพันปีต่อมาแทนก็จะมีข้อมูลประมาณนี้ผมจะจัดไว้เป็น part หนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่า มันเยอะมากจริงๆมันจะมีต่ออีกเยอะเลยแหละแต่ผมทำไม่ไหวครับไว้ part สองมาต่อกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See you.